ทำอะไรบอกเข้าไป
ตอนนี้นะครับเรากำลังทำ คิว ซี ของยาอะซิตามิโนเฟน Oral Suspension นะครับมันเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับในการควบคุมคุณภาพของยานะครับ เป็นหน้าที่หนึ่งของเภสัชนะครับที่จะต้องทำครับ
อ๋อวินมาพูดบ้างเร็ว อย่าให้เฟิร์มแย่งบทหมด
จะบอกว่าไงอ่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเขย่าเจ้าตัวนี้นะคะ เพื่อไปทดสอบ เอช พี แอล ซี ค่ะทุกคน ซึ่งใกล้จะหมดเวลาแล้ว เราต้องเร่งรีบกันแล้ว
แลบปิดหกโมงเอ้ยแลบปิดสี่โมงเดี๋ยวเราได้กลับหอเอ้ยกี่โมง
ห้าโมง
หกครึ่ง อย่าไปสี่โมงกับหกครึ่ง
เขย่ากันไป
ใกล้แล้วกูขอกูขอกูขอความตั้งใจ
ตั้งใจทำอะไร
กูขอความตั้งใจมึงกูขอความตั้งใจ
ตั้งใจทำอะไรอ่ะ
มึงเดี๋ยวมันไม่ถึงห้าสิบกูกลัว
มันเกินนะ
มึงท้องน้ำพอดี
ห้องน้ำพอดีเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนมือเขย่าแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนไปฉีดวัคซีนมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนแขนระบม ตอนนี้อาจารย์พูดแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปเขย่านะคะ
เจอควิดแล้ว
มันจะเข้ากันมึงเดี๋ยวถ้าเราเติมฟิวตอนนี้เราไปทำคลิปแล้วมันจะ
โอ้โหสภาพ
สภาพ
ไม่หลุดเหรอมันจะไม่
คือสภาพอ่ะ
กล้องมันดำมากเพราะอะไร
เออมันแบบ
มันจะไม่ระเหย
คือไฟไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรหรอก
ถือว่าช่างแม่งมันปล่อยมันไปตามที่เป็น
มอไหนที่ถ่ายห้องรูปถ่ายรูปในห้องแลบแล้วมันสวยมั่ง
ก่อน
มอไหนอะบอกหน่อยดิ
เรารับไก่เอาแค่หกเจ็ดนาทีพอไหม
เขย่ากันเลยเขย่ากันไป โรงงานนรก
จริง
มาเปิด
มึงตอนทำยาเถื่อนมึงอย่าหาถ่ายนะมึง
เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหลักฐานชั้นดี ให้อาจารย์ตัด safety มึงต้องเขียนไว้ว่าอันไหนหนึ่งสองสาม
เขียนเขียนเขียน
ขออนุญาตรับลูกค้าสักครู่นะคะ โอ้ค่ะ ไม่เอาได้ไหมอันเมื่อกี้ เห็นว่าเราโปรโมทตามมาค่ะมาค่ะคุณลูกค้าเชิญทางนี้ค่ะ ออกสื่อต้องเรียบร้อยนิดนึง เอช พี แอล ซี ที่ลูกค้าต้องส่งตัวอย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าจะต้องรับบัตรคิวก่อนค่ะ คุณลูกค้าส่งกี่ตัวอย่างคะ
สามค่ะ
สามครับ
สามตัวอย่างนะคะ โอเค คุณลูกค้าจำคิวด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้คิวที่ G B ห้า G B หก แล้วก็ G B เจ็ด นะคะ
จี บี ห้าหกเจ็ดนะคะ
G B ห้าหกเจ็ด ค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวจะนำข้อมูลคุณลูกค้านะคะ
โอเค
เข้าสู่ระบบค่ะ รอสักครู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วนะ
ชื่อเล่นชื่อจริงโค้ดลับได้หมดค่ะ
ปิ่นปิ่นมุกปิ่นมุกค่ะ
ฮะ
ปิ่นมุกค่ะ
ปิ่นมุก P I
N
N
M
M O S S
M O O S
M O O
S ค่ะ อ่าค่ะ
อ่า
ชื่อว่าอะไรนะ
ปิ่นมุก
ปิ่นมุส
ใช่ค่ะมันมีปิ่นมุกสองคนเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันซ้ำกับอีกคน
เผื่อซ้ำ
อ๋อปิ่นมุกกับปิ่นมุส
หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ คุณปิ่นมุสนะคะมีทั้งหมดสาม
มุสเนี่ยใช่
ตัวอย่าง จะเป็นปิ่นมุสหนึ่ง ปิ่นมุสสอง แล้วก็ปิ่นมุสสามนะคะ
ได้ค่ะ
คนไม่ทราบว่าคนไหนชื่อปิ่นมุกคะ คนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชื่อน่ารักจัง โอเคค่ะ ขณะนี้นะคะ ทางบริษัท เอช พี แอล ซี ของเรานะคะ ได้นำข้อมูลของคุณลูกค้าเข้าสู่ฐานระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต้องขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ที่วันนี้ไม่สามารถส่งผลให้คุณลูกค้าได้ เนื่องจากคิวของคุณลูกค้าอยู่ที่ <laughs> ปิดแลบนะคะอยู่ที่
เก้าสิบสอง
เก้าสิบ นะคะ ซึ่งคิวละ สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะรอไหมคะ เก้าร้อย นาที <laughs> ไม่รอใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะส่งผลให้กับ professor อภิชาติแทนนะคะ น่าจะได้ประมาณพรุ่งนี้ค่ะ ต้องขออภัยทำให้ลูกค้าต้องรอนะคะ โอกาสหน้าเชิญใช้ดิฉันใหม่นะคะ ยูทูบเบอร์
ขอแบบเปิ้ลๆนะคะ
เอช พีแอลซีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อย่า
วันนี้เราก็
วันนี้เราก็ทำปฏิบัติการ
ทำแลบเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
เอ้ยดูสภาพดิ
ทุกคนดูขอบตาดิ เหนื่อยมากอะแสบตาหมดแล้วแบบอยากนอนมากเลยอะ
เออ แต่กลับไปแล้วก็นอนไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่ากลับไปแล้วก็คืองานเยอะมาก
ไปวันวัน
เบื้องหลัง วันนี้นะครับเราก็จะเลิกแหลกกันไปนะครับด้วย
ก่อนก็คือเบื้องหลังก็คือสภาพสภาพจริงๆอะมึงมันต้องใช้คำว่าสภาพจริงๆอะ
ทำไมตรงนี้ก็ยังไม่ขาววะ
กล้องมึงอ่ะมีปัญหาอีฟางกูบอกเลย
มันไม่มีทาง
เพิ่มแสงหน้าจอใช่ไหม
ไปไหน ไปเดินออกไป มึงแล้วมันจะขาวได้ไงมึงดูผนังก่อนค่ะ
สีอะไรเหรอคะสีชมพู
นี่ไงมันเพิ่งสว่างมึง โอ้โหฝนตกอะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นร้านชาพี่ใต้ค่ะพาเด็กมาซื้อค่ะพาเด็ก
ไม่ใช่เด็กเขาเป็นนักร้องดัง
เอาชาพี่ใต้สักที
เร็วเร็ว ชาเย็นหวานน้อยใส่ผงค่ะ
ได้ค่ะ สองแก้วค่ะ
เอากันเลยมึงอะ
ขอกินนะ
ได้ได้ได้เอาเดี๋ยว
อืม
มึงแล้วมึงกินข้าวอะไรกันอ่ะ มึงรอเนยใช่ไหม
เอารีวิวเอ่อรีวิวเรียนแลบวันนี้หน่อย
ได้เดี๋ยวกูซื้อเย็นตาโฟก็ได้
อันนี้ สนุกมากเลยค่ะ สนุกเหมือนจะตายเลยค่ะ <laughs> แบบว่าไม่อะไรจนน้ำตาจนน้ำตาไหลออกมาแล้วก็แบบว่า เอ้ย อันนี้ทำเหี้ยอะไรวะ
มึงไม่มีสติ น่าเรียนเนาะ
อืม
น่าเรียนจังเลยอะ แค่นี้เหรอคะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเหรอคะ นักร้องปุ๋ยเคมีบ้างไงคะ
เฮ้ย
แล้วเขาจะนับถือแบบเด็กเภสัชในมอนี้ได้ยังไงวะ เอาไปปิกลง
ชานม เก้าบาทแล้วเหรอ